โอ้โหเป้งดู โอ้ยโอ้ย
ไม่หล่อเลยอ่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห
ไข่ปลาหมึก โอ้ยไข่ปลาหมึกเหรอ
ไข่ปลาหมึก อุ้ยกินได้สิเนี่ยโอ้โหพี่ นี่ยังมีป้ายหลงเหลืออยู่นี่นะส้วมมหัศจรรย์มากปิดข้างบนแต่เปิดข้างล่างเนี่ยนะ <laughs> ทำอย่างกับจะตรวจใบอนุญาตเขาเนี่ย
ขอดูใบอนุญาตหน่อยได้ไหมครับ
ต้องมีสักวันนะพี่ที่เราจะได้ออกเรือประมงกัน เฮ้ยโอ้โหนี่มันแย่งนี่หว่า
ที่เหยียบ โหน้ำนี่มันใจดีเลย
ผมไม่อยากให้พี่คาดหวังเลยว่าจะเป็นอาหารทะเล
เฮ้ยเพื่อน กินข้าวกันเพื่อน ไม่ไปเฮ้ยเผื่อเขามีอะไรหรือเปล่า
ทำอะไรวะเอาหน้าลงไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
ร้อน อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้โห นี่เรามาปั๊มแบบดาราฮอลลีวูดกันดีกว่า
ไอ้นี่รูอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ว้าว
รอยเท้าใหญ่รอยเท้าอะไรรอยเท้าเท้า
โอ้ ตัวโคตรเท่เลยอ๋อละ เรามาแปะแบบดาราฮอลลีวูดกันดีกว่า
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยหนุ่ม
ไหน
มาแบบถ่ายรูปอ่ะแล้วก็เขียนเป็นรูปตา อ่า
นะ
นี่ไง แล้วยังไงอ่ะแล้วกล้องอยู่ไหนอยู่บนเรือ
ฮะ แล้วกล้องอ่ะหนึ่ง
อ่าจำเอาจำเอา
หนึ่งสองสาม
สองสามอืม
อือ
อืม
อืออือ
อืม
มาเนี่ยทำอย่างนี้ดีกว่า
ทำไง
ลายมือแบบดาราฮอลลีวูดแบบ โอ้โห
ประทับมือเลยว่างั้น
ไม่ได้ว่ะได้ไหม
อ่ะก็
เออ
โอ้โห
โอ้ โห
เขียนชื่อด้วย
โอ้ โอ้โห และรอยเท้าและรอยมือผมนี้จะอยู่ยันชั่วลูกชั่วหลานตราบกาลนานเทิน เออ ไป พี่ไม่ประทับด้วยกันเหรอครับพี่ เดี๋ยวผมไม่เอาเข้ากลุ่มนะ
อ๋อ ฝั่งนี้ก็ได้
<laughs>
อ๋อไม่เอาครับผมจะขึ้นฝั่งนี้ครับ
มันไม่เท่ครับ
นี
อื้อหือ
่ แม่งท่าเยอะ
ไปเลยครับพี่
ไป
นี่นกมันติดเกาะว่ะพี่ ดูดิ โอ้โคตรน่าสงสารเลยเราทำไมไม่ไปช่วยมันนะฮะ
นกเนี่ยนกมันบินได้
หรือว่าแบบว่านกติดเกาะอยู่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มสงสัยแล้วตกลงฉลาดหรือโง่กันแน่เนี่ย
ฮะ
เออฉลาดแล้วกันนะ
พี่ทุกอย่างที่ผมเป็นเนี่ยผมลอกเลียนแบบมาจากพี่ทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ แล้วครับ
ใช่ครับ นี่แค่เสี้ยวเล็กๆนะเนี่ย
ฮะ
แค่เสี้ยวเล็กๆนิดเดียวเลยเนี่ย
แค่เซลเล็กว่างั้นเออ
พี่ไม่รู้เหรอพี่เป็นไอดอลของผมอะมาตั้งนานแล้วเออ
ไอดอลเลยว่างั้น แสดงว่าต้องแบบว่ามีการเรียนแบบอะไรบ้างใช่ไหมเอาเยี่ยงเอาอย่างนี้เรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหเอาไปอย่างไม่ได้สักอย่างเลยเอาจริง
เอาละ
เอาล้อเล่น เนี่ยครับผมกำลังคิดอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมถึงชื่อว่าเกาะญี่ปุ่นครับ
ไม่ได้ละ
ฮะ
ฮะ
ทำไมถึงชื่อว่าเกาะญี่ปุ่นเนาะ
เดี๋ยวต้องถามพี่เขาเอา
อืม
พี่เขาน่าจะมีคำตอบ
อืม แต่ดูรูปพรรณสันฐานแล้ว กำลังจินตนาการอยู่ว่ามันเหมือนอะไร
อาจจะแบบว่า ญี่ปุ่นมายกทัพ
บุก อย่างเงี้ยเหรอ
คนขึ้นบกตรงนี้ก็เปล่าแล้วก็ตั้งฐานทัพอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่รู้เดา
ดูมีข้อเท็จจริงที่น่าจะน่าเชื่อถือได้ครับพี่
เป็นไปได้
ใช่ครับ
เกิดจากการเดา
แต่เพราะว่า เกาะทุกเกาะมันมีชื่อมาจากอันนี้พี่ มันต้องมีประวัติความเป็นมาเพราะทุกครั้งที่เราไปอ่ะเราจะเจอเรื่องราวเหล่านั้น เออ อะไรวะ
เปล่า ก็ใช่ไงก็จริงนะ
จริงเหรอ
เป็นเรือ
บ้าพี่ตาฝาดแล้ว ไม่มีเรือเรือลงเรือที่ไหนเรา
อันนั้นไงเห็นไหม
ไม่ใช่ครับพี่
ใช่
ไม่ใช่ ไม่มีเรือมีเรือที่ไหนเรา
เรือก็มีคนอยู่ว่ะ
อ้าวแสดงว่าตาฝาดจริงๆเลยพี่
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยอย่ามาอำกัน
คนจริง ไม่ได้อำก็เห็นนี่ไงคนนี่ไง
ไหนอะนี่หินชัดๆเนี่ยซอกหิน
เนี่ย เนี่ยเรือเนี่ยเห็นไหม
แล้วต้นไม้แล้วก็อะไรเนี่ยไหนเรือเนี่ย
เรือ
อ้าว
เรือ
พี่ พี่เชื่อสายตาตัวเองเหรอ
เชื่อก็เนี่ยเรือนี่ไง
โอ้ ไหนวะ
นี่ไง
ไหนอะ
เนี่ย
ไหน
นี่ไงนู่นไง เห็นยัง
เฮ้ย นั่นมันซากเรืออับปางนี่พี่
มีคนอยู่เลย
เอาเหรอ
พี่ครับ ข้างหน้านี่มีคนมาพักได้เหรอครับ
มี
ชาวบ้านมาพักหาปูหาปลาอะไรนะ
ชาวบ้านนะครับ
ครับผม
ชาวเลเหรอฮะ
เขาเรียกว่าชาวเลไหมฮะ
ชาวเล
อ๋อแล้วเขาเราไปคุยกับเขาได้ไหม
ไม่รู้เขาคุยรู้เรื่องเปล่า
โอ้โห
หมายความว่าไงเขาไม่ใช่คนไทยเหรอครับ
มันก็เป็นแค่ชาวทะเลเหมือนมอแกนนะฮะ
โอ้โหนี่ไงคนมอร์แกน
โมแกนเหรอชาวโมแกนที่หาปลาเขามาจากไหนครับพี่
แต่นี่ใช่ปะ ถ้าเป็นมอแกนจะมาจากเกาะพะยาม
ฮะอะไรนะ
ถ้าเป็นมอแกนจะมาจาก
มาจากพัทยา
พัทยา
เกาะพะยามฮะ
เกาะเกาะพะยา
<laughs>
พัทยาพัทยามีมอแกนก็
ไม่
รวยอ่ะนะ
อ๋อ
เออ
มาจากเกาะพะยาม
อ๋อพะยามไกลไหมครับเกาะพะยามเนี่ย
ก็ถ้าเราเดี๋ยวออกเรือไปหน่อยก็มองเห็นนะฮะ
อ๋อเหรอ ชาวมอแกนนี่ต้องพูดภาษามอแกนปะ
ใช่
พูดเป็นไหม
จะไปเรียนมาจากไหนครับ
<laughs>
ไปครับไป โห โอ้โห
อื มเพื่อ
ไม่รู้อ่ะ ไปครับพี่ต้องซุ่มก่อน
เฮ้ยโอ้ยต้องซุ่มทำไมเนี่ย
เอาล่ะ ก็เผื่อแบบ อันนี้ไงเขาอาจจะ
โอ้ตรงนี้ทะเลสวยเลยนะเนี่ย
work เนี่ย เนี่ยสวยมากเลย โอ้โห เขาเก้าอี้มาไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อนี่ อยู่กันแบบว่าเป็นครอบครัวเลยปะเนี่ย
ใช่ โหนี่ไงตาสวัสดีครับ ผมขอมา
อุ้ย
พักผ่อนหน่อยได้ไหมฮะ
นุ่ม ตักปลาหมึก นุ่ม ตักปลาหมึก
โห ไม่เป็นไรครับพี่ โหคุณพี่เป็นคนไทยหรือมอร์แกนฮะ
โอ้ไทยแท้ค่ะ
คนไทยใช่ไหม
ไทยแท้เหรอครับอ้าวหรือว่าเป็นมอชาวมอเก
ก็อ่ะอุ้ยดีจังเลยดีใจจังเลยเพราะว่าตอนแรกเขาคือคุณเจ้าหน้าที่เขาบอกบอกว่าถ้าเป็นชาวมอร์แกนเราจะพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเหรอฮะ
อ๋อ ใช่เขาพูด
เขาพูดภาษาอะไรครับ
คำนี้ มันคล้ายๆพวกมาลายูอ่ะ
เหรอฮะแล้วคุณพี่พูดภาษามาลายูได้ไหมฮะ
ยังเก็บขยะ
ก็พอได้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ ฟังได้บางคำบางคำก็ไม่รู้เรื่อง
จะมาจากไหนครับนี่
คะ
มาจากไหน
นี่น้ำเนา
อ๋อแหลมน้ำอ่ะ
ค่ะ
อะไรนะครับพี่
โห
แหลมมะนาวอยู่ใกล้นี่
แหลมมะนาวอะครับ
นี่คุณพี่มาพักผ่อนหรือมาอาศัยอยู่ที่นี่กันเลยฮะ
มาอยู่กี่วันแล้วครับ
มาพอดีพี่เขยแกมาวางอวนก็เลย
อ๋อ
อาศัยติดเรือมาเที่ยว
ลำนี้ปะลำที่ตรงนี้ปะ
ออกมาเที่ยว
เห็นดำปลาดำไรตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
โอ้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่บออะไรเงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ฉายไม่ฉาย
โอ้โห
พอดีเขาไปหาไปออกอวนแถวเนี้ย มันก็เลยพอติดเรือมาเที่ยวก็เก็บหอยมั่งอะไร
นี่ ครับ คุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโสม
พี่โสมมนัส
พี่สอง ไม่ส่งวันนัดอะไรล่ะ
ระวัง
ผมมี
พอดี
มีน้องอยู่ได้วยเหรอครับ
เก็บขยะไม่เสร็จ
มีเด็กอยู่ด้วยเหรอครับประถม
มี
น้องน้อยกำลังนอนอยู่เหรอฮะเขา
ครับ อ๋อนี่ไงอยู่นี่อ้าว
นอนพักผ่อนมาฮะ
นึกว่าพี่อยู่คนเดียว
ใช่
อุ้ย
มีแม่กับพี่สาว
แล้วจะอยู่กันกี่วันครับเนี่ยพี่
ทุกที่จะมากันสามวันสองคืนสามวันอย่างเงี้ย
โอ้โหสามวันสองคืน
อืมมาพักผ่อนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
โหพี่มาเที่ยวอย่างนี้พี่เตรียมอะไรมาบ้างคะเนี่ย
พักอากาศอะไรเงี้ย
ก็ เนี่ยพวกอาหารการกินเนี่ยนะ
ดูเหมือนแบบว่าเรือพี่เขาต้อง
อืมดู ดูดีนะ
แต่ว่าค่อนข้างรกไป
ใหญ่
ใช่
หน่อย
อืมไม่รกหรอกครับ
ดูดีจังเลยอ่ะดูดีแบบโหพี่อ่ะหาทำเลที่พักผ่อนได้ดีมากครับผมยอมรับเลย
คือ น้ำเปล่านี้คือเอามาใช่ไหมฮะ
เอามาจากที่บ้าน
อ๋อ
ที่นี่ไม่มีน้ำเปล่า
ไม่มี
เหรอฮะ
น้ำจืด
ถ้าน้ำหมดทำไงฮะ
ก็กลับ
ก็ต้องกลับ
เท่านั้นเอง
คือสามวันนี้น่าจะหมดอ่ะเสบียงหมดพอดีอ่ะ
อ๋อนี่คือเตรียมเสบียงมาพอกับ
อ๋อ
ประมาณ
สามวันใช่ไหมฮะ
แล้วยังไงครับแล้วก็ไปจับปลามาบางทีก็เอาปลาที่จับมามากินอะไรเงี้ยอ๋อทำกินเองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็คือทำกินกันที่
นี่
แล้วเหลือก็ไปขายอะไรเงี้ยพี่ หรือว่าไม่ขายหรอก
ก็ ขาย
นี่มีเหลือๆโชว์ให้ดูไหมฮะ
ปลาใช่ไหมติดเรือไปหมด
ปลาครับ อ๋อคือเขาเอาไว้บนเรือแช่น้ำแข็งเอาไว้
ปลาเขาก็จะแช่น้ำแข็งไว้ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วน้ำแข็งอยู่ได้นานเหรอครับนี้
มา ก็จะเป็นถังถังน้ำแข็งถังใหญ่แบบข้างหลังนะ
อ๋อครับ
มันอยู่มาสักสองสามคืนก็อยู่ได้
สองสามคืนก็อยู่ได้นะฮะ ผมจะดีนะส่วนใหญ่มาได้ปลาอะไรบ้างครับปลาฉลามปลาวาฬปลาโลมา
โอ้ มันก็ใหญ่กว่าเรือแล้วแหละ
อืม
อ่า
แล้วนี่มาจากไหนกัน
โอ้ผมมาจากกรุงเทพฮะ
มาจากกรุงเทพครับมาลองเที่ยวที่นี่มั่งครับแล้วอย่างนี้ไปเข้าห้องน้ำที่ไหนครับ
คุณคุ้น ห้องน้ำ ห้องน้ำธรรมชาติ
<laughs>
โอ
อ๋อ้
โอ้โหจุดไหนบ้างครับพี่
ที่เป็นห้องน้ำจะถามทำไมเนี่ย
อ้าว
จะได้ไม่ไปใช่ไหม
แต่ไม่ซับซ้ำรอยไงเปิด
ค่ะ
แต่ว่าสามวันโห มาอยู่กันสนุกสนานเลยนะฮะ
อยู่กันแบบ
สนุกสนานไหม
แบบสนุกแบบ
อยู่ว่างๆพี่ทำอะไรบ้างดีกว่า
ไม่มีวินัยเลยฮะ
อยู่ว่างๆพี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยว่างตอนเที่ยง
กินกับ
นี่ไง
ช่วงเช้ากับเย็นนี่จะไม่ว่างช่วงบ่ายนี่จะไปเก็บหอย
ทำอะไร เก็บหอยกัน
แล้วก็ตกปลาอะไรพวกนี้มาทำกับข้าวช่วงเย็น
แล้วช่วงกลางคืนก็ไปไดหมึก
กลางคืนก็ผู้ชายเขาจะออกตกปลามั่งวางอวนมั่ง
โอ้โห
อืม
แล้วก็อยู่ที่เกาะ
หุยผมรู้สึกผมอยากสัมผัสกับชีวิต การใช้ชีวิตของชาวเลอย่างพี่จังเลย ต้องมาอยู่นี่ทั้งสองสามสองสามวันใช่ไหมฮะ
มาได้
อ่าเนาะ <laughs> ใส่หัวทำไม โอ้นี่อะไรครับพี่ โอ้โหกินได้ไหมฮะ
กินได้
น่าจะกินได้ถ้าฟันแข็งแรงอย่างนี้
เออ
มันแข็งแรงนี่มันโฟม
<laughs>
ถ้าฟันแข็งแรงกินได้ อันนี้มากันหลายวันแล้ว
หลายวันแล้วครับ
พักอยู่ที่บางเบน
ผม ไม่ครับผมไปแวะเกาะนู้นเกาะนี้ครับผมเหมือนใช้ชีวิตชาวเลครับแทงปลาอะไรอย่างเงี้ยเล่น
ที่ระนองฮะ บางเบนคือที่ไหนครับ
ฮะ
บางเบนคือที่ไหนฮะ
เชื่อ
ก็นี่ไงที่อุทยานเนี่ย
อ๋อใช่ใช่มาจากอุทยาน
ส่วนใหญ่ที่มาจะมาจากตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผมจริงมาจริง
นักท่องเที่ยวที่มา
ผมจริงมาอย่างนั้นครับเมื่อกี้เชื่อผมไหมเนี่ยแล้วผมแบบไล่ตะเวนไปอยู่ตามเกาะแล้วแทงปลากัน
ไม่ค่อยจะเชื่อ
เนาะ โห
นี่วิธีกินก็คือต้องเอาหินทุบ
ต่อยลองต่อย
ต่อยยังไงวะ
ใช่
เอาหินทุบ
เออ
พี่บอกเขาต่อย <laughs> ต่อยยังไง
ก็ใช้หินไง
ทุบภาษาใต้ หินต่อยหิน
นี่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 
เหรอฮะ ไหนฮะ นี่หินเนี่ยฮะ
ระวังมือนะมือตัวเองนะ
นี่ไงเนี่ยซากที่เขากินกัน
โอ้โห มันกินสดๆได้เลยครับ
เฮ้ยอร่อยนะแบบเหมือนคล้ายๆแบบ
เป้งจับ
ไม่ใช่เหมือนหิน
เป้งจับจับจับ
เหมือน มันมันอ่ะ
จับดีเดี๋ยวจะหินทุบ
แล้วมันจะแตกไหม
ฮะ
ถามจริงว่าโง่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เออนิ้วมันจะแตกก่อนฮะ
ใช่
นี่อ่ะ
ถามจริงหรือว่าเอาฮาหรือว่าไง
เฮ้ยก็โอ้โหถ้าพี่ไม่แก้นี่แสดงว่าพี่ มากเลย <laughs> ผมให้ทดสอบพี่ครับ อืมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
วางกับเพื่อน
อ้าวเฮ้ยโอ้โห
วางกับเพื่อน
สาระมีอยู่จริง
ไม่ใช่อย่างนั้นทำแบบนี้
เฮ้ย
วางเฉียงเฉียง
อันนี้มันเม็ดไม่มีแล้วมั้งอันเนี้ยลูกเล็กอ่ะ
มีมีอยู่ข้างในมีดอกมันมัน
มีไหม
มันกินได้เหรอฮะ
กินได้
นี่ไงพี่
ใคร
พี่ติดเอาให้
แนะนำให้พี่กินครับเนี่ย
เขาก็กินกันต้องนานแล้วเนาะ
ก็ไม่รู้พี่กินกันน่าจะเด็กๆอ่ะ
อืม
มือลองมือ
แตกไหม
มือแตก
โอ้โหแบนแต่ไม่แตก
หินน่ะแตก
มันต้องวางให้ตรงตำแหน่งมันอ่ะ
เอาให้น้องเขาสาธิตให้ดูดิ
เฉียงเฉียง
ไหนครับ เฮ้ยสาธิตให้ผมดูหน่อยฮะ
มาเดี๋ยวทำให้ดูมา
นะครับ
เนี่ยพี่เขาทำกันอยู่ว่าข้างหลังอ่ะ หรือเปล่าไม่ใช่
อ้าวนี่
ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง
คุณพี่หายตัวมาจากที่ไหนครับเนี่ย
นี่ไงพี่ทำให้พี่สวัสดีครับพี่
ฝาก
โอ้เดินหา
เหรอฮะ
หนึ่งสองศูนย์เก้า
โอ้คุณพี่ทำให้ดูหน่อยสิฮะ
อันนี้หนุ่ม
คุณพี่ครับอ่ะ
ไม่ใช่พี่แล้วเนี่ย
ตัวพี่โคตรอ่ะ
นะ
ไม่เคย
นี่เหรอ
กินได้
กินได้เหรอ
ตัว
ลองกินดิ
แต่ตัดนี่มาโอเค
อร่อย
เหมือนกับตัว
อืม พี่ครับ ขอสักโลนึงฮะ
กว่าจะได้กินนะเนาะ
เหมือนมะพร้าวอ่ะ
อืม
อร่อยฮะอร่อย
ไม่เคยกินนานแล้วอ่ะเมื่อก่อนนะกินเคยกินอยู่อ่ะ
โหนี่บอกตรงว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ
ขอบคุณครับพี่
ที่ผมได้กินอะไรนะฮะหูกวาง
อืมลูกหูกวาง
อืม ลูกหูกวางฮะ
อืม
อืม ไหนครับเดี๋ยวผมขอลองทำหน่อยได้ไหมฮะ ว้าว
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
นะ
ไม่มีโทรศัพท์
อย่างเงี้ย เมื่อก่อนเรายังทำกันได้เลย
น้ำโคตรใสอ่ะ
ไหลเย็น
น้ำใสมากเลยอ่ะ
เห็นตัวป่า
วอด
อะไรครับ
ไม่กล้าจับว่ะเดี๋ยวคัน
อะไรครับพี่ ลองจับดิ
เรื่อง
จับเลย โอ้โหมันชักลึกแล้วเนี่ย โอ้ โหแถวนี้เปลือกหอยเยอะจุงเลย ผมว่าไปเดินตรงนู้นดีไหม
ไป
มันมีเปลือกหอยนี่ เฮ้ยเฮ้ยปลา
ไหน
ตัวยังใหญ่เลยอะ
ไหนอะ
เนี่ย เห็นปะเนี่ยน่ะว่ายไปนู่นแล้วอะ
ไหนอะ
โอ้โหมันไปแล้ว
โง่ละ
จริงๆเฮ้ยนี่มันแมงดาทะเลนี่หว่า
ไหน
เนี่ย
ใช่เปล่า
ไม่ใช่สาหร่าย เฮ้ยหรือตัวอะไรวะลองจับให้ดูหน่อยดิ
อะไรเรื่องอะไรล่ะ
จับดิ
นู่นน่ะนางดาทะเลแน่เลยอะ เนาะ
ไม่กล้าจับว่ะ
ใช่ว่ะหนุ่ม
เคลียร์หน่อยดิ
นี่ไง มัน
เคลียร์
ขยับตัวปะ
คุกเข่า
มันคืออะไรวะ เล่นไม่ถึงเลยอ่ะ
ลืมตาไม่ได้เลยอืม
อ้าวหายไปเลย
เดี๋ยวไปปะ เดี๋ยวลองเองดิ มันก็คือหินธรรมดาดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูดิ คนเราก็แปลกนะ ปะการังอยู่ใต้ท้องทะเลดีๆ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
แล้วจะมาเอามาใส่ทำไมเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย ดูดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันวิ่งเต็มเลยอ่ะ
แมงสาบอะดิ
เออกลัวแมงสาบไหมเหรอ
เฮ้ยตัวนั้น ไอตัวนี้มันกัดนะเว้ย
เหรอ
เออ
ไม่กลัว
นี่เอาออกไปแล้วดิ
เออ เฮ้ย ลืมไป อย่างที่ผมเคยบอกอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าแค่ผมเปลี่ยนตำแหน่งมันตำแหน่งเดียวเท่านั้น ท้องทะเลอันกว้างใหญ่นี้อาจเกิดผลกระทบก็เป็นได้ครับพี่
เสียสมดุลว่าอย่างนั้น
ใช่งั้น
เอาไปไว้ที่เดิมดิ <laughs> ไม่ใช่แล้วที่เดิมอะตอนนั้นอะ
<laughs> เอาละ
ไม่ใช่ที่เดิมแล้ว
เออนะช่างมันเถอะ ดินแดนแห่งความสุข โอ้
ตอนนี้
นี่นี่นี่ทางเดิน เดินเดินตามได้ก็ไม่เดิน
เก็บผักบุ้งไว้ให้เผื่อโดนแมงกะพรุน
ไหน
เออนี่ไงหนุ่มผักบุ้งทะเล เทียบเลย
นี่เหรอ ใบไม่เห็นเหมือนผักบุ้งเลย จะไปผัดผัดไฟแดง
ก็เป็น เป็นผักบุ้งทะเลไง
ได้ยังไงเนี่ยเหรอ
กินได้เปล่า
หืมลองชิมดิ
มันก็ต้องกินได้ดิมันเป็นยา ถามพี่ว่า กินได้ไหมฮะ เอ้า
อ้าว
ก็เป็นยาพวกพอกแผลพวกไอ้ตัวคนปูนทา
แต่ทานไม่ได้อะ ทำไมทานไม่ได้พี่
ก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ทานกัน
เขาไม่ทานกันไม่อร่อยอะไรเงี้ย เราจะไปดำน้ำกันกี่โมงดีพี่
นี่ก็ไปได้แล้วถ้าจะไปอ่ะ
ตอนนี้ก็ไปได้แล้วครับถ้าจะไป
ได้เลยได้เลย
ได้เลยไหม
ได้เลยครับ
<laughs> ทำอะไร
ฮะเปล่ารู้สึกรักพี่เขา
เช็ดหน้าดิ
ก็ไปพอเดียนน้ำจะเริ่มดูได้แล้ว
อ๋อช่วงนี้ดูสวยที่สุดเลยป่ะครับ
ก็มันจะดูง่ายที่สุดไงสะดวก
ช่วงนี้นะหรือว่าต้องไปยังไงหน่อย
ช่วงนี้ก็สะดวกเพราะแดดมันจะให้ไงสองถึง
อ๋ออ่ะไปไปไหม
ไปกันดิ
ไป
พี่ครับ
จ้า
ไปดำน้ำดูปะการังกันไหมฮะ
เกรงใจดำนะ
โอ้โห
ให้ดำกันบ้าง
ผมไม่เหลือแล้วครับ <laughs> ตอนนี้
คงไม่ดำกว่านี้แล้วใช่ไหม
ดำพอแล้วค่ะตามสบาย
เอาเถอะถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ขอรบกวนพี่แล้วกันนะฮะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นโอ้เอา
พี่ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบคุณที่รบกวนฮะให้รบกวน
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับรักแม่ให้มากๆนะฮะนั่นไง <laughs> ร้อนจริง เลย
ที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้น ไม่เป็นรองที่ไหนเลย เชื่อว่าเมืองไทย มีดีไม่แพ้ต่างประเทศแน่นอน สถานที่ต่างๆ ก็มีมากมาย ถึงแม้เราจะไปที่เดิมๆ แต่ถ้าต่างเวลา ต่างเพื่อนร่วมเดินทาง มันก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างแน่นอน
นี่คือเกาะค้างคาวครับนี่ยังไม่ถึงจุดดำน้ำครับพี่รู้ไหมพี่มันก็เหมือนกับการดำรงชีวิตแหละครับต้องอยู่บนความไม่ประมาทเสมอ
ดำน้ำดูปะการัง
โอ้โห ลึกตรงไหนวะ ไหนลึกตรงไหน
เออมองไกลๆนี่เป็นสีน้ำเงินเลยมองใกล้ๆนี่ใสแจ๋วยังกับแบบมีเราไม่ช่วยพี่เขาเลย
เอ้ย เนี่ยผมยังมีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างครับ
แค่นี้เนี่ย